ใช่น้องวันมันก็มีพอพี่พากลับมาก็มีลูกค้า ลูกค้าเขียนมาหาเหมือนกันบอก เธออยู่บ้านไหม บอกฉันกลับไปเที่ยวแล้ว พี่พาบอกอุ้ยฉันจะมานวดเขาว่าเงี้ย แต่ถ้ามีงานทำมันก็ไม่เครียด แต่ว่าบางครั้งพี่พาอยู่บ้านไง มันเลยเหงาเหงา หรือว่าเราเคยมาทุกปีไง มันมันก็เลยพอถึงเวลาแล้วมันก็เลยมีอาการแบบว่า ทำให้เรานี่คิดถึงอยากมาอะไรเงี้ย เพราะเรามาทุกปีไงช่วงเนี้ย มาไม่ได้เราก็ไปที่อื่นอะไรเงี้ย มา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 ชมดูของด้วยกันเยอะแยะเลย เป็นสปอร์ต เป็นห้องพวกของแบรนด์ห้องพวก Reebok Reebok Sportsman Billabong ของ Billabong ของพวกสปของพวก Reebok Billabong แล้วก็ของอะไรอีกอะรองเท้า มาเด้อไปเที่ยวสยามนำกัน สยามพารากอน เกิบเกิบอันนี้แผนกเกิบ พลาสติก โอ้ Aber gut modern gemacht ฮะ พลาสติกแต่ว่าเฮ็ดแบบคือจั่งของอันแท้นี่เฮ็ดดีเนาะ พลาสติกเบิดเลยแต่ว่าเฮ็ดเป็นแบบของแท้น่ะ นานานาตี what lesson นาตีนาตีวี what name
Natif.
Native
How much?
ฮะ I don't know นี่ไง two two thousand nine hundred ninety ป๊าดโทบักมุบักโม่บักพร้าวคู่ละสองพันพะนะ
Oh.
เป็นพลาสติก แต่ว่าเขาจะมาเฮ็ดอัน modern style คือของจริงเนี่ย เอาเป็นว่าลงสีเฮ็ดให้มันคือของจริง คือบ่ตัวแนวขวางกล้องในว่าซั่นอ๋อ อันถ่ายลายขวางบ่พี่ภาพบ่ถนัดจับแม่น้องวันปวดแขนพี่ภาพบ่ค่อยถนัดจับลายขวางแหมมันปวดแขนก็เลยเอาลายตั้ง คันไล่ควงนะพี่ภาปวดแขน <laughs> มันถือได้บ่โดน คันไล่สิไข้แน่ อันนี้ของอีหยังนี่ กบเซลของอะไรแม่รู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่รู้ว่าเสียงเพลงเขาบ่ ไล่ไปไล่มาก็สิ ยี่ห้อนี่แพงแม่นบ่น้องวัน พี่ภาบ่ค่อยฮู้ปานใดยี่ห้อนี้ ฮู้แต่อันที่ว่าเราเคยได้ยิน แต่ว่าถามพญายหนวดมันอ่านว่าจั่งใดอุ้ย มันอ่านว่าจั่งใดยี่ห้อนี่ซั่นดอก มันเป็นของ มันเป็นของประเทศใดน้องวัน นาติบมันเป็นของประเทศใดอะ นี่พี่ภาฮู้จักแต่ของจั่งซี้มันง่ายนี่สัญลักษณ์มันเห็นง่ายนี่ <laughs> อันจั่งซี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อลังการอยู่เดะล่ะเนาะเขาเจ้าก็ขายรถคือบ้านคืออยู่เมืองนอกอยู่เนาะแต่กี้บ่ค่อยมีรถเนาะ บัดนี้มีรถยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เออก็จั่งซี้แหน่จั่งเป็นตาซื้อ งามเดะล่ะของอัน โอเคน้องวันเดี๋ยวพี่พาลงเดี๋ยวพี่พาไปเห็นที่สวยๆพี่พาจะถ่ายจะไลฟ์อีกเด้อถ้าว่างก็เข้ามาเที่ยวด้วยกันเด้อ เพราะพี่พายังอัปโหลดคลิปบ่ได้ยังแก้หลังบ้านบ่ได้ก็ต้องอาศัยนี่ละ อาศัยไลฟ์สดแล้วก็อัปโหลดไปด้วย